ไปเวรไหม
ลงเมนครับ เมนสีครับ ไปกับพี่
ก็ถามไปนะ
โยมชื่ออะไรนะ
อยู่พวก
พันธนัทค่ะ
พันธนา
วางตรงนี้ได้ใช่ไหมคะ
ตักบาตร ตักบาตรเลยตักบาตรเลย
ครับผมได้ครับวางเลยครับ
พันธนา เป็นยังไงพัน
เป็นวันเกิดหรือเปล่าครับ
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวเขียนชื่อกับนามสกุลให้พระอาจารย์นิดหนึ่งนะครับหลังจากตักบาตรเสร็จครับตักบาตรให้เสร็จก่อนครับ
ตักบาตรตอนนี้ตักบาตรเลย วันเกิดก็เยอะเลยวันนี้ มีแต่วันเกิดวันเกิด คุณโยมเขียนชื่อให้จะมานิดหนึ่ง
ใส่ไดอารี่นั่นเลยครับ เชิญนั่งที่โซฟาเลยนะครับถ้าเสร็จ
ใบใหม่เลยใบใหม่เขียนเอาใบใหม่เลยหน้าใหม่เลย
ค่ะ
สาธุสาธุ สาธุ